อ่ะ
มาร่วมเปิดตัว
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่สำหรับวันคริสต์มาสที่แบบทุกคนไปไหนไม่ได้ แล้วก็จะมาแบบถ่ายรูปเล่นที่นี่ เพราะว่ามีถึงห้าแลนด์มาร์คแล้วก็จะมีเทศกาลอาหารค่ะเยอะแยะมากมาย
แต่ปีนี้เราหวาดเสียวเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
สูงมาก
ก็แบบจะตุ้มๆต่อมๆอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับวันนี้มาในคอนเซปต์อะไรอะครับ
ในคอนเซ็ปต์สูงไว้ก่อน
อ๋อเหรอไม่ไม่แต่งตัวสิการแต่งตัวอะไรเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้ปะ
ก็เป็นคริส ไม่ก็เป็นคริสต์มาสเหมือนกันเป็นเหมือนทุกคนที่แบบว่ามา celebrate คริสต์มาสแต่ว่าธีมปีนี้เป็นสีน้ำเงินขาวค่ะ
ตัวเราชอบไหมหรือประทับใจไหมครับว่าปีนี้ก็มันก็จะต่างแตกต่างกับทุกปีเนาะ
ใช่ปีที่แล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งปีนี้ก็หวาดเสียวดีค่ะ ไม่เคยได้ขึ้นเลยสูงๆแบบนี้
พอตอนขึ้นไปอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นยังไงอะคือแบบไปอยู่
เฮ้ยหนูเคยขึ้นสูงแบบนี้นี่แต่ไม่เป็นไรมันมันไม่เหมือนกัน อันนั้นมันลงอันนี้มันขึ้น
อืม
ก็ก็ตกก็หมายถึงว่าไม่ได้ตกใจหมายถึงกลัว เพราะว่าเราอยู่บนส้นสูงด้วยแล้วก็ชุดก็ยาวด้วย แต่ว่าก็ดีค่ะเป็นแบบประสบการณ์ที่ดี
ทำมาร้องเพลงด้วยเนาะนิดนึง
ใช่มานิดนึงมานิดนึงได้ยินเสียงด้วยเหรอคะ
ปิดท้ายไงปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะเชิญชวนหน่อยไหมครับ
ค่ะก็อยากชวนทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าปีนี้เราไปไหนไม่ได้อยู่แล้วแหละเราไปต่างประเทศไม่ได้ก็ก็มาถ่ายรูปเล่นที่นี่มันมีทั้งแบบดนตรีให้ฟังตลอดนะคะ แล้วก็มีเทศกาลอาหารให้กิน แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าโปรโมชั่นดีๆในการช้อปปิ้งอีกเยอะแยะเลยค่ะ
เออ
อ่ะถามล่าสุดค่ะ
ค่ะ
รับปริญญาเจเจ
และคุณกัปตันด้วยค่ะ
แต่คนโฟกัสแต่รูปเจเจค่ะ
เออคิดว่าเดี๋ยวลงของกลับวันนี้ค่ะให้ให้ไปก่อน
อ๋อคือคือเพราะวันรับปริญญาเขาเราก็เลยต้องลงรูปเขาก่อนหรือเปล่าเพราะวันรับปริญญาเราเขามาทวงรูปไง
คือเมื่อวานอยู่ด้วยกันเขาเลยบอกว่าให้ลงของเขาก่อน
หรือเรารอลงวันจริงพรุ่งนี้
เปล่าหนูไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นหรอก
เออ
คือคือคือ
คือกะว่าลงของเจพรุ่งนี้มันดึกแล้วแล้วก็ลงของกลับวันนี้แต่ว่าก็ลืมเพอยังไม่ได้ลงก็เดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปลงค่ะเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลยขอบคุณมากค่ะ
แต่คนแซวเยอะมากว่าอืมกันอวยพรรับปริญญาอะไรจะหวานขนาดนั้นคะ
โอ้ยปกติเดี๋ยวว่าเขียนให้เพื่อนประมาณนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอมันต่างคนแบบสถานะไม่เหมือนกันเลยอาจจะรู้สึกว่ามันพิเศษขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คนแซวเยอะไหมในคอมเมนต์เยอะแล้วแหละ
เออเออน่าจะประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้น
แต่เขาบอกว่าต้องไปเลี้ยงข้าวตอบแทนเพราะว่าของเราเราเขาไปเลี้ยงข้าวให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะมี
เขาไม่ได้ขอข้าวขอเกมค่ะ
อ๋อไม่แต่เขาบอกว่ามีต้องไปกินข้าวด้วยนะเพราะว่ามันรับปริญญาของต้าหนิงเขาไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าน่าจะสองอย่างน่าจะสองอย่าง
อืม
นี่โลภมากเลยเนี่ยเรา
คือเขาขอเกมเหรอ
ขอเกมขอเกม
คือขอเกมคืออะไรอ่ะ
เกมเพย์อันใหม่
เราซื้อยังครับ
ยังมันยังไม่มาค่ะ
อ๋อ
เราเดี๋ยวแกล้งๆลืมๆอันนี้ตัดออกกันเลยนะคะเผื่อเขาจะได้ลืมไปเลยเลี้ยงข้าวจะได้จบ
เออย้อนย้อนกลับไปตอนที่รับปริญญาเรา
ค่ะ
ที่แบบโอ้เขาเข้ามาถึงขั้นแบบทวงอะไรเงี้ยคนก็บอกเอ้ยจะต้องทวงกันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงเขาเลยแต่ว่าเราลงเพื่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอะคิดว่าอยากจะลงเพื่อนก่อนแล้วค่อยแบบลงเขาแบบเซตสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบว่าเขาน่าจะรอได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรู้ไหมครับว่าคนก็รอเหมือนกันครับเพื่อที่เราจะรอ
ทีนี้ก็เลยลงให้ไปก่อนเลย จะได้แบบไม่ต้องรออีก
อืม
เขามีของขวัญให้ไหมเขาทวงของขวัญเราแล้วเราทวงของขวัญเขาไหม
ไม่ได้ทวงค่ะ
มี
เราอยากได้อะไรไหมคะหรือว่า
ไม่ไม่อยากได้อะไรแล้วอะแบบจบโอเคแล้วหนูแบบ happy มาก
เฮ้ยแต่เขาขอเกมเพลย์เราเลยนะ
ไม่เป็นไรของหนูผ่านมาแล้วไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวรอเทศกาลใหม่ๆอย่าลืมเตือนหนูด้วยนะคะทุกคน
อืม
อะคริสต์มาสเลยอะคริสต์มาสเลย
คิดแต่คิดก่อนว่าอยากได้อะไร
แบบนี้จะลงรูปกันบ่อยขึ้นไหมครับ หรือว่ายังไง?
เอ่อจริงๆมันก็น่าจะแล้วแต่โอกาสค่ะว่าแบบว่ามันมีช่วงไหนเจอกันหรือได้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ละโอกาสมันก็จะมีความหวานขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ กับแคปชันต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
<chuckles> คิดว่าเขาเป็นคนหวานขึ้นไหม ต้าเหนิง หรือว่าไง?
หนูว่าก็ไม่ไม่ได้หวานขึ้นเนาะหนูว่าก็คิดว่าปกติค่ะ
อืม
อืม
ขออนุญาตค่ะ
ครับ แล้วพรุ่งนี้เราเตรียมคิวไว้ไหมครับว่าจะไปร่วมวันจริงเขา อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า
อ่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าไปติดธุระพรุ่งนี้ใช่
บอกเขาไปแล้ว อืม
เขาก็ เขาก็โอเคเนาะที่เรา
โอเคโอเคค่ะ
ตกใจ คิดว่า ยัง เออ ใช่ โอเคเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว